สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Anno 18 ค่ะ เดี๋ยวนะ อ้าวอันนี้มันคืออ๋อ
No fields, no work.
อ่ะ โอ้ยดิฉันหัวจะปวด อ่ะไม้ไม่พอ ดิฉันก็จัดไม้ให้เลยจ้ะอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้ไม่เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะต้องมี warehouse อีกเยอะนะคะเดี๋ยวหนูจัดไปก่อน ใดๆก็อ่ะ เองนี้ มายังเนี่ยเรือเนี่ย <laughs> ไม่จะปวดโอเค
What'll it be?
นี่คนนี้มาทำอะไรนะ ใส่ใน lumberjack นะคะก็ หนูไม่แน่ใจว่า lumberjack อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ
What brings you here, Governor?
โอเคอยู่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชม อ่ะ ใส่ไปจ้ะ คือมันจะได้ผ้าได้อะไร sugar cane โกโก้ใดๆอันนี้ใส่ซิก้าเพิ่ม blah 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 เดี๋ยวมาดูก่อน all bricks ตรงนี้มีโรงงานนี่ได้ ถือว่าโอเคฮะถือว่าผ่าน
It makes me less anxious about Western medicine.
Western medicine
Lift achieved.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ เริ่มจากเกาะ ใดดีขอดูก่อนเนาะ อ้าว อ๋อนี่ อุ๊ยอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเกาะคุณลุงนะคะ
On our way.
เกาะนี้ เอ้ยเจ๊คนนี้เขาก็เติมสินค้าไว้ไว <laughs> เดี๋ยวเราดู อ๋อเหมือนจะไปขนส่งโกโก้ใช่ไหมหนูลืมไปเลยนะคะ ขนมานี่มานี่ติดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นโกโก้เนาะ โกโก้อยู่ใส่ล่ะ โกโก้ นี่นะคะ ถือว่าปลูกได้น้อยนะคะ ไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ ขนช้ามาก เดี๋ยวไปเช็คอีกทีว่าทำไมโกโก้มันปลูกช้าจัง
Here's a revolutionary new idea. If we reach the top, the world will follow.
If we reach the top, the world will follow. ไหนอะตรงไหนที่ไหนว่างบ้าง เดี๋ยวจะปลูกอีโกโก้นะคะ นี่แหละ เกาะนี้มันปลูกได้ไงประเด็นเธอ อ๋อ นี่เหรอ เดี๋ยวขุดไว้ก่อนไหม ชีวิต ที่นี่มีไหม มีเรือขนส่งบ้างไหม เดี๋ยวเมลใช้
Attention for the Admiral.
Ship of the Rhine อะ ขนไปให้ เหมือนจะทำแร่มิเนอรัลไว้นะ อ๋อ ที่นี่ก็มีนี่ ไม่ต้องเธอไม่ต้อง โอ้สารแน่ <laughs> เดี๋ยว อยู่นี่มาจากนี้
I.
จะไป สร้างทำไมให้มันเหนื่อยครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ที่นี่ยังไม่มีเลยเพราะคุณทุนหัว สงสัยต้องขนกลับมาจากเมืองนู้นไหม เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ที่ไหนวะ ขนจากที่นี่ไป หน่อย
Where to?
นี่ ตายชีวิต ชีวิตอีฉัน อยู่สาย ขนกลับไปสัก ตอนซื้อหนูซื้อตุนไปเยอะมากนะ อ๋อ ไม่ใช่เราขนมาที่นี่ด้วยประเด็นพวกเธอ งั้นเดี๋ยวหมิวขนกลับไป เพราะมันต้องใช้สร้างอะไรใดๆไงคะ ไม่เป็นไรเราก็ขนกลับ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส อันนี้ ขนไปที่ นิวเวอร์ฮะ ขนไปที่แมนดอล่า
Skies are clear.
ตอนเนี้ย ลืมฮะ ดิฉันทำ quest ไว้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ เจอไหมไม่เจอ
Your ship has returned from its voyage.
อ่ะ อันนี้เราซื้อของมาให้นะคะ ก็จะเป็น Engineer นี่ เมื่อกี้มันมีอะไรนะ เอาไปใช้ในไหนนะ เดี๋ยวนะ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  ตรงนี้มันมีอยู่แล้วป่าวะ มาดูกัน คุณลุงคนนี้ ใน Windows Work นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
Always harder with someone at your shoulder.
เดี๋ยวนะ เราซื้ออะไรมาวะ
Airborne and ready to go.
ซื้อ อ๋อ อันนี้ใส่ในทาวน์ฮอลล์ฮะ
The people celebrate your leadership.
ปีนี้ อันนี้ใส่ละ มีหลายจุดปะ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ จะได้ happiness แล้วก็ window maker ของหนูอยู่ตรงนี้ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
I don't have all I need for my canvas.
อ๋อ ไม้ไม่พอเหรอ ทุกคน ไม้ไม่พอ คือเคยตัดเยอะไว้แล้วแหละ แล้วก็ เรื่องของเรื่องก็คือหยุดตัดไปนะคะ พอคิดว่าพอแล้ว แต่ที่ไหนได้ มันต้องกลับมาใช้อีกเยอะเลย ก็ไม่เป็นไร เราก็เพิ่มได้นะคะ ไม่ถึงอยากเลย ก็จะมา เมืองหลวงเราใหญ่โตมาก แล้วต้นไม้มันน้อยจังวะ อันนี้ 100% เห็นจะยากเลย นี่ เอาไป อ้าว มีหน้าไม่เคยได้กินเลมอนเนดเลย ทีนี้ก็ขาด เดี๋ยวนะ ขออนุญาตมาดู ของขายแป๊บนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เมืองหลวงโอเค
Sky's the limit.
<laughs> โอ้ยหัวจะปวด ลืมนั่นลืมนี่เธอสร้างไปแล้วมันก็จะลืม นะคะ โอเคล่ะทุกคนเดี๋ยวพอ World Fair เสร็จละเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อความไม่นี่นะคะ ไม่งั้นทุกคนก็จะดูแบบวุ่นวายอยู่ไงล่ะเอาจริงเวลาเล่นเกมนี้เป็นเกมที่เหนื่อยมากๆแต่สนุกสุดๆนะคะอนุรักษ์เกมเก่ากลับมาเล่นเกมเก่ากันเยอะๆนะคะจะได้แบบ ที่ผ่านมาคือซื้อเกมไปเยอะเคยเล่นกันบ้างหรือเปล่า
Your strategy?
We're only just above the median.
กลับมาเล่นกันบ้าง
Oh, sweet fancy,
โอเคกลับไปดูนี่
bless you.
ไปเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกัน
Beautiful and quite overdue.
ตอนนี้เรายังอัพไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่า ขาดประชากร <laughs> โอ้ เดี๋ยวรอประชากรครบก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ น่าจะเป็นอันนี้นะคะ มันยังไปไม่ได้ขาดชุด กระหลอดไฟ เดี๋ยวมาไปเคลียร์ตรงนั้นกัน ทุกอย่างถือว่าโอเคละ
High dining in the most literal sense.
2,000นะ โอเค คือคนจะ take coffee แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็ขนมปังน้อยลงนะคะ ตะกี้เหมียวได้ของมาเดี๋ยวไปใส่ไหนก็เข้ามาให้ดูเลย โอ้ มันไม่พอนะคะ ได้นี่มา มันจะได้รัมเพิ่มนะคะ
Your ship has returned from its voyage.
เราใส่ไปแล้วกันเอารัม มันเพิ่ม 100% เลย นะคะ โอเคเดี๋ยว อันอื่นเนี่ยเอาไปใส่ที่เมืองอื่นดีกว่านะ
Lift achieved.
นี่ ไปกว้านซื้อมาฮะทุกคน เดี๋ยวเอาไปใส่ที่เมืองอื่นฮะ แล้วก็ขนอะไรไปให้เขาจักหน่อย อ่ะ เมืองนี้เดี๋ยวไปทำอย่างอื่น
On our way.
เดี๋ยวขอดูสินค้าเมืองนี้หน่อยมันจะได้ชุดนะคะ นี่เรือใครอะ โอเคเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ฮะคิดว่าจะได้แล้วก็เลยกดอัดให้ทุกคนดูนะที่ไหนได้
Sky's the limit, I'd say.
เอาแล้วเราไปดูกันว่า
A business venture ripe for the both of us.
ครบ 5,000 คนแล้วนะคะ ลุงก็จะบ่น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 เราก็จะเริ่มสร้าง World Fair ฮะ
Sorry, you've probably heard of me. Donald Bader. Call me Donnie.
คราวนี้งาน ยากแล้วค่ะ
They say don't brag,
สาย ไฟ
but who has time to be coy? <laughs> I'm the best investor this city has,
โหเอามาจากไหนวะเนี่ ย
apart from you, of course. My guru.
เหมือนต้องไป ขนมาจาก
I know a thing or two about construction.
New World
Your ship has returned from its voyage.
อ๋อต้องไปขนมาจาก New World นะคะ
Skies are clear.
โอเคเดี๋ยวส่งลำนี้ไปที่ New World เลยฮะ เพราะว่าที่นี่ไม่มี อ่ะ Scholar อยู่ณแห่งใดหรือ มันต้องมี Lift Skyscraper อัพเลยไหม ถ้าอัพก็จะได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนเลื่อนมาทีละฝั่งนะคะเดี๋ยวมันจะงง อันนี้ก็จะเป็น ชาวนาจะไม่มีแล้ว ไม้หมดนะคะตอนนี้ ตอนนี้ไม้หมดเดี๋ยวไปขนไม้มาก่อน ที่นี่มีนะโอเค
Bring her around.
โอ้หมดทุกอย่างเลยฮะ ตอนนี้ World Fair หมิวต้องรออีกสักพักนะคะเพราะว่าของมันหมดนะคะ ไอ้นี่ไม่มีเดี๋ยวเราต้องไปหามาก่อนว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เหมือนมีขายอยู่นะคะแล้วก็ อะไรบ้างนะไปดู หลอดไฟ สายไฟ หลอดไฟและสายไฟอีกสักพักเลยทุกคนกว่าจะอัพ World Fair ได้นะคะแต่ไม่เป็นไร ขอ เช็คก่อน
Your ship has returned from its voyage.
ดูดิ ไม่มีเลย ไป เดี๋ยวไปอัพก่อนเดี๋ยวมาก็
ตอนนี้
น่าจะเป็น final แล้วนะ เดี๋ยวลองกดดูนะคะ finish ก่อนนะคะเดี๋ยวเรากด finish ดูว่าเป็นยังไง ได้ปะ โอเค ได้แล้วค่ะ ควีนก็ส่ง gift something มาให้ เดี๋ยวเราเช็คก่อนมันคืออะไร
The World's Fair! This may very well be the
Begin the turn.
โอ้ดูความสวยงามก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลืมนะ สักครู่ อะไรวะเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเบเกอรี่ใช่ปะ ใช่ปะวะ เบเกอรี่ของเมืองนี้อยู่นี่ปะ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่จ้า เมืองนี้คือสเปซสปะมากอะเอาจริง เดี๋ยวค่อยย้ายค่ะ ใส่ไปก่อน
Your city has grown more beautiful.
อันนี้จะเป็นแชมเปญหรืออะไรวะ แคป หนูใส่ไปก่อนนะคะ อ่ะ กลับไปดูเมืองหลักก่อน ที่เอามาก่อน เดี๋ยวมันจะลืมนะคะ มันมี something ให้ทำเยอะมาก เดี๋ยวนะคะ
It's shallow, but I fear my plea shan't be even with aid. I fear it shall not be enough.
อยู่ไหนอะ เขาอยู่ไหนอะ โอ้ช่างเอา quest อะไรไม่รู้มาให้ทำ
Pull up your braces and thrust into the unknown.
เดี๋ยวนะลืมเหรออยู่ไหนเนี่ย
Seductive charts bury my desk.
ไม่ไปหรอกสามกะโหลกตายแน่ๆ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ World Fair เสร็จละ
I feel a certain joie de vivre.
เราต้องมาเลือกแล้วใช่ป่ะว่าเรา ต้องทำอะไร
Third house needs work. Wrought iron gate keeps jamming shut, damn thing. Always something draining pocket.
ขอเป็นอันนี้ก่อน อ่ะ confirm
The spectacle of the decade.
แล้วเราก็ต้อง ขนมาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี World Fair ประมาณนี้ นะคะ จาก World Fair มันก็จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวนะ สอทู
It's not time lost if you learn something.
โอ้เหมียวไม่ได้ไปตาม ไม่ได้ทำ quest ให้เขานะคะ หาไม่เจอแหละประเด็นอะไม่อยู่ไหน เหนื่อยที่จะไป quest ให้หานั่นหานี่มันยากนะ
Engines engaged.
Her Majesty has little patience. I'd skip to
เดี๋ยวขอไปทำ quest ตรงนี้ก่อน
We feel most welcome. You make for a charming host.
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ใครมาเยอะแยะก็ไม่รู้เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะคะ
Hold the train.
เขาให้ของมา เป็น gift นะคะ เป็น legendary clockmaker jewelry เอาใส่ไปในนี้ อ่ะ ใดๆคือเราสร้างนาฬิกาก่อน
We've taken to wearing hard hats here.
อยู่ตรงนี้ งั้น ก็
We are missing all the elements to produce a reaction.
เอาใส่เลยนะคะ มันไม่ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ เป็นนี้เนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปใส่อย่างอื่นนะคะ แล้วก็เขาให้อะไรมาอีกอะ หมดแล้วนะคะ ของเต็มไปหมดเลย ต่อไปเราจะทำ quest ใช่ไหม เดี๋ยวหมออ่านก่อนนะ Red shirt selling lemon juice next to the theater. Red shirt ไหนวะ แล้ว theater คือมีหลายอันมาก ไหนอะ หนูไม่เห็นนะคะ
My eyes feel sore.
นี่เหรอ อ๋อ เจอแล้ว เด็กตัวน้อย
Rapture! Rejuvenation!
เย่ <laughs> อันนี้น่าจะมีละ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาอัปเกรดตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวคอยดู
The ribbon is cut. They're streaming in.
เราเริ่มส่งช็อกโกแลตมาอย่างงงเหมือนกันนะ
A dash of coolness on a warm afternoon. Very left bank. Very bohemian.
มีมาใหม่อีกอะ
What's your poison then?
อันนี้จะเป็นบาร์คาเฟ่เดี๋ยวดูก่อน มีคาเฟ่ มีบาร์ มี แล้วมันมีไอ้นี่ยังเอ่ย
Ah, you're ready.
เดี๋ยวนะ อีนี่ไง Member Club
If you pop off now, you'll be back in time for tennis.
โอเค เขาจะให้เรา take a photo of World Fair นะคะเพราะมาสักไกลใช่เรียบร้อย
I am quite penetrated by your kindness.
Airborne and ready to go.
เดี๋ยวช้อปปิ้งต่อนะคะ
Just a slurp, and you can simply tell it was made to keep you awake.
คนนี้ก็ขยันหาสูตรอะไรไม่รู้มาให้ทำนะ
Those infest.
เดี๋ยวเอากลับมาก่อนละกันนะคะ
Where to?
เอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อนโอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีในความเปลี่ยนแปลงนะคะ